ก็สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองคนเด็ดก็เจอกันเหมือนเดิมทุกคน มา ถ่ายคลิปการอัปเดตการสร้างรางรถไฟทุกคนทุกท่าน นี่เป็นจุดทางรถวิ่งรอดทุกคน จะวิ่งมาจากนู่นนะ ตรงนู้นเดี๋ยวผมพาขึ้นไปวิ่งข้างบนทุกคน วิ่งอ้อมไปเนี่ย อ้อมมาเนี่ยทางอ้อมทางลอดใต้สะพานนะ ทางที่วิ่งอ้อม เสาเข็ม แต่มันน้ำเยอะจริงทุกคน วิ่งอ้อมได้แล้วนะ เขาก็มาแยกตรงนี้ออกเลยเป็นสะพาน นี่มาเป็นสะพานเลย เป็นคอนกรีตทุกคน ลงไปตรงจุดของไอ้หลังบ้านโพสีอ่ะพอเป็นรางคอนกรีตแล้วก็ จะปูแผ่นปูน ที่เขาสั่งมาจากทางกาฬสินธุ์นะแบบนี้นะ ที่น่าจะต่อเสา โอ้โหรางหมอนอย่างนี้ทุกคนหมอนทั้งรางทุกคน เห็นไหม แล้วก็ เทคอนกรีตแล้วเนี่ย เนี่ยเทคอนกรีตเรียบร้อยเลย นั่นก็เทเรียบร้อยเหมือนกันทุกคน นั่นก็เทเรียบร้อยเหมือนกัน นะ ตรงที่จะลงหมอนกับไอ้ ลงหมอนกับไอ้หินบักซ้อทุกคนในทางอ้อม ไปเลยอ่ะดินเข้ามา เตรียมไว้อีกไงทุกคน <coughs> เทได้เมื่อวานนะมั้งนี่ น่าจะเป็นเมื่อวานเนี่ยเทเนี่ย คอนกรีตตรงนี้นะ แบบ เรียบร้อยทุกคน หมอนรางเรียบร้อยแล้วตรงจุดนี้ นะ เนี่ย นะคนไอ้นี่เขาหินบักซอคงเรียบร้อยแล้วคน ทางน่าจะผ่านได้อยู่ทางตรงนั้นแต่ตรงต่อไปเราจะผ่านไม่ได้ทุกคนนะทางที่วิ่งข้ามมันจะอ้อมมานี่จนทาง เขาทำมานะ นี่อัดเสร็จใหม่ๆนี่เห็นไหมเป็นรอยใหม่ๆนี่ รางรถไฟก็วางเลย วางระยะสั้นก็วาง <laughs> นู่นก็วางมาเสร็จหมดแล้วทุกคนจุดนี้คือมันจะเป็นหลายหลายบ้านนะข้างหน้าหัวรัดออกทะลุไปได้นะรัดไปได้นะ แต่มัน ผมจำชื่อบ้านไม่ได้หมดทุกคน <coughs> นี่รางเขาลงแต่เมื่อวันก่อนเลยเนี่ยคนผมไม่ได้มาถ่ายเห็นไหม รางน่าจะลงเสร็จ แต่เมื่อวานเมื่อวันก่อนนี่แหละนี่ทางอ้อมของรถนี่ ข้างนั้นก็เกี่ยวหมดแล้ว มีดินด้วยไงไหมดินก็มาลงเสริมเอาดินมาลงมาเสริมอีก นี่ อีกหน่อยก็จะวางหินบล็อกซ้อตรงนี้นะก็น่าจะไปวางตรงนู้นน่ะนู่น รางนู้นยังไม่วางไง ยังไม่หมดเลยนะทุกคนนี่ ก็วิ่งโค้งไปนู่นนะ ทางนู้นก็จะลงอีกทุกคน ทางบ้านป้อง นี่ รางก็หมอนมาใหม่ๆนี่ หมอนเก่านะหมอนเก่าจะติดที่โคนไว้ไง นี่ตรงไหนก็วางตรงนี้หินบักซ้อนนี่ <coughs> กว้างนะทุกคน ทางวิ่งของรถนะ เดี๋ยวนี้จบเสร็จหมดแล้วนี่วางรางก็หมดแล้วนี่ แป๊บเดียวคนนี้พับปุ๊บพับปุ๊บพับ เขาทำพับปุ๊บพับนี่แม่ดินมาเสริมนี่ ดินที่มาเสริม ดินที่ใช้เสริมมันนี่ นี่ก็ทำยังไงทุกคน ไม่ยากทุกคนเดี๋ยวรถเชื่อมมาก็จะดึงเองทุกคน ดึงออกดึงเข้าดึงออกเชื่อม <coughs> เนี่ยทางนี้มันจะลงไปนู่นทางรถไฟนะนั่นน่ะตรงแปลงอะไรน่ะ ตรงถังอะไรมันมีถังอะไรวางอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นะดูคนถังขาวๆเรียงไปนู่นน่ะ นั่นแหละทางรถไฟ จะลงไปตรงนู่นนะ มันจะทำกว้างไง จุดนี้เดี๋ยวก็มาวางรางทุกคนเดี๋ยวก็วางหมอนกับวางราง ตรงนี้ เนี่ยทางรถไฟจะลงไปนู่นนะ โอ้นู่นนะเห็นไหม มีขาวๆป่ะนั่นแหละตรงทางมันจะเป็นทางรถวิ่งทุกคน ขยายให้กว้างไง นะ จะเป็นถนนนะ เนี่ยมันก็ตรงเนี้ย ตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยเป็นป่านี่ก็พังหมดแล้วนี่ จุดเนี้ย จุดนี้ก่อนเป็นป่าเนี่ย เรียบร้อยหมดแล้วพัง อีดำดำ มาเร็ว นี่แต่ก่อนเนี่ยเป็นป่าแล้วนะเขาพังไปมันจะเป็นเขตรถไฟลงไปไง นั่นแหละวิ่งโค้งนี่นะแต่ว่ารถเชื่อมเดี๋ยวก็มาทุกคน เนี่ยดินก็มาเสริม เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวทางนี้วิ่งไปได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเขาวางรางเนี่ย วางรางเสร็จตรงนี้ก็จะวิ่งไปได้แล้วต่อไปก็วิ่งโค้งที่ผมถ่ายคลิปมาให้ดูอ่ะตรงใต้สะพานอ่ะ เนี่ย จุดนี้ตอนนี้วิ่งได้อยู่แต่ก่อนต่อไปวิ่งไปได้ โอ้วางหมดนะทุกคน นี่ดึงง่ายๆนะแต่ดึงแบบนี้จะดึงง่ายไง นี่ เขาเพิ่งวางเสร็จเนี่ยรางนี่คน เนี่ยหมอนนี่ก็เพิ่งบด เนี่ยหินเนี่ยหินยักษ์ซอก็เพิ่งบด เป็นรางยาวไปนู่นนะ นี่ก็เพิ่งวางเสร็จ เนี่ย นี่ก็เพิ่งวางรางเพิ่งวางเสร็จแล้วทุกคนเสร็จ ไม่กี่วันเองนี่มาเนี่ย ต่อตรงนู้นก็ยังไม่เสร็จนุ่น ยังเว้นไว้อยู่แต่รถวางรางไปไหนก็ไม่รู้ นี่ถนนนี่จะขยายนี่ ที่เป็นหลัก ก็จะขยายไง หมอนก็วางไว้ข้างดีเนาะทุกคน <laughs> เห็นไหม นี่ไงที่เขาลงไว้นี่ก็จะวางข้างอย่างดีเลยเห็นไหม ข้างนี่ หมดอัดเรียบร้อยแล้วเห็นบักซ้อน ก็อีกหน่อยก็เสร็จแล้วทุกคน ตรงเนี้ยจุดเนี้ย ได้พามาอัปเดตทุกคน อีกหน่อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พ่อหยังพ่อ พ่อหยัง เอาหลักไว้ดิ หลักอะไรพ่อ
ไม่
โอ้หลักไม่เอาไปหยัง อ๋อหลักนี่สิเนาะไอ้หลักของรถไฟน่ะโอ้ มันได้ประโยชน์เนาะ ใช้ประโยชน์ได้อีกเอาเป็นฟืนบ่พ่อ
เอาไปเฮ็ด โต๊ะเฮ็ดเตียงเฮ็ด
โอ้มันเป็นไม้หยังนี่ฮะ
ไม้ยาง
ไม้ยางบ่
ใส่น้ำยา
ใส่น้ำยาแล้วมันบ่ โอ้เขาคงหยอเห็นพ่อไปเที่ยวนึงเอาเห็นหยังเนาะมันเอาหลักอันนี้ว่าติ เฮ็ดโต๊ะไอ้หยังเฮ็ดโต๊ะพวกผู้นี้บ่
สั้นวางถ้วย
โอ้เจ้ามาเอาทุกเที่ยเลยบ่ โอ้คงจะเห็นมาดิ <coughs> เขาทิ้งแล้วเนาะนี่เนาะ เขาบ่ใส่แล้วข่อยว่านี่ แม่นบ่
เห็นแต่คนมาเอา
เออมันดีอะเนี่ยว่าเป็นฟืนก็ได้นี่เนาะ เนี่ย
เฮ็ดพื้นใหม่ดี
มือไม่ดีพ่อไม่ยางไว้ดิ มันจะแล้วง่ายเว้ยพ่อว่านี่ มันสิแล้วเนาะเขาวางรางเนาะ
ปี
ปี70บ่
71
71เนาะ
7 ปี
ที่พ่อถูกบ่ ที่ถูกบ่ ไอ้พ่อตรงนี้มันหลังบ้านอหย่างมันบ้านหยังตรงนี้ไปนี่นี่
แหง
น้องแวงน้องทม
ตรงไปบ่เลี้ยว
แล้วก็นางหัวรัดรัดไปได้เห็นบ่
ไปบ่เลี้ยวนี่มันเข้าอัน บ้านน้องรัด
อ๋อนาหัวรัดอ๋อมันน้องทมบัดนี้
ตกแดง
น้องแวง อ๋อน้องแวง ก็น้องดงแล้วข่อยบ่ฮู้เลยเส้นนี้ข่อยบ่เคยมาจักเที่ย <laughs> ข่อยบ่เคยเข้ามาจักเที่ยนะข่อยสงสัยอะนะเพราะว่าบ้านนี่หยัง เออบ่เคยเข้ามานะ <coughs> ทางนี้ก็บ่มีหรอกนี่เด้อพอเขาบ้านเจ้าบ่ได้ตัวนี้มันบ่นี่บ่แม่นตัวนี้ เพราะมันหักหมดอ่ะโอ้ยพี่ทางพี่มีอยู่ พ่อแกมาเก็บเอาไม้ยางทุกคนได้ประโยชน์ด้วย <coughs> ผมขอจบคลิปเท่านี้ครับ ขอฝากช่อง บ่าวโพนทองคนเด็ดฝากกดติดตามด้วยผมขอจบคลิปเท่านี้นะผมเอาสวัสดีนะครับผม